ตอนนี้นะฮะ พายุเข้านะฮะ ตกหนักมากเลยครับ เวลานี้ ฝนแรงมาก ตกแรงสุดๆ ครับ ตกแรงสุดๆ โอ้ย แรงมาก แรงมาก จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหม ฝนตกแรงมากเลย ตอนนี้ที่อำเภอเลิงนะฮะ จังหวัดยโสนะฮะ ฝนตกแรงมากเลย แบบแรงเลยฮะ อย่างแรงฮะ พายุเข้าฮะ คนที่จะมาอำเภอเลิงนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ให้ขับรถระมัดระวังนะฮะ พายุเข้านะฮะ ขับขี่ให้ปลอดภัยนะฮะ ขับช้าๆ ให้ระวังนะฮะ ให้ระวังนะฮะ ขับรถใจเย็นๆ นะฮะ ฝนตกแรงมาก ใครจะมาตอนนี้นะฮะ ขับรถช้าๆ นะฮะ พายุเข้านะฮะ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะฮะ 2 ทุ่มกว่าๆ ตกแรงมากเลย ทั้งฝนทั้งลมนะฮะ ทั้งฝนทั้งลมนะฮะ ย้ำ ใครจะเดินทางมาฮะ ให้ระวังด้วย เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พายุมาแรงนะฮะ เดี๋ยว พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ